สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นักเรียนมาพบกับมาสเตอร์หนึ่งหรือมาสเตอร์องอาจคาพิมายนะครับในรายวิชาการงานอาชีพนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องทักษะการทำงานร่วมกันและทักษะการจัดการนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับข้อแรกนะครับ บอกความหมายและความสำคัญของหลักการทำงานร่วมกันและทักษะการจัดการได้ ข้อที่สองนะครับ อธิบายแนวทางการเสริมสร้างทักษะการทำงานร่วมกันและทักษะการจัดการได้นั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องแรกกันนะครับทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการทำงานร่วมกันคืออะไรนักเรียนทราบไหมเอ่ย อ่า ก็คือการทำงานเป็นกลุ่มนั่นเองหรือทำงานเป็นทีมนั่นเองนะครับ อ่ามาดูหลักการทำงานร่วมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ข้อแรกเลยนะครับมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันก็คือสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะครับจะต้องรู้ถึงเป้าหมายนะครับโดยที่หัวหน้ากลุ่มนะครับหรือหัวหน้างานของเรานะครับจะต้องชี้แจงเป้าหมายให้ลูกน้องหรือสมาชิกในกลุ่มนั้นทราบนะครับว่าในการทำงานนั้นมีเป้าหมายอะไรนะครับและต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับมีการแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันนะครับตามความสามารถตามความถนัดตามความรู้นั่นเองนะครับและทำงานของตนเองนะครับให้ดีที่สุดเนาะ ข้อที่สามนะครับมีความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกันนะครับ งานกลุ่มก็คืองานของทุกคนนะครับเมื่อทุกคนทำงานสำเร็จกลุ่มก็จะทำงานสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับ แนวทางในการเสริมสร้างทักษะการทำงานร่วมกันนะครับมีกี่ข้ออะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับวิเคราะห์เพื่อนร่วมงานนะครับทำไมเราต้องวิเคราะห์เพื่อนร่วมงาน เพราะว่าเราจะต้องศึกษาเพื่อนร่วมงานนะครับว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีความถนัดทางด้านใดนะครับนิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับ ข้อที่สองรู้จักหน้าที่ภายในกลุ่มนะครับทุกคนจะต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองนะครับและทำงานอย่างเต็มความสามารถนะครับ ข้อที่สามนะครับรู้จักฟังพูดแสดงความคิดเห็นนะครับก็คือทุกคนจะต้องรู้จักแสดงความคิดเห็นนะครับใช้เหตุผลในการทำงานนะครับและทำงานออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในการทำงานก็คือซื่อสัตย์ขยันอดทนนะครับมีความภาคเพียรนะครับมีความตรงต่อเวลานั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สรุปผลการปฏิบัติงาน ก็คือการสรุปผลงานที่เราทำออกมานะครับ ว่ามีข้อบกพร่องตรงจุดไหนไหมนะครับ ต้องแก้ไขหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนำมาแก้ไขนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือการนำเสนอผลงานนะครับ เป็นการสรุปนะครับว่าผลงานที่เราทำออกมานั้นเป็นเช่นไรนะครับนำเสนอความสำเร็จของงานนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูทักษะการจัดการกันบ้างนะครับว่าคืออะไร การจัดการก็คือการจัดแจงนะครับ หรือวางแผนนะครับ ให้ทำงานอย่างเป็นกระบวนการนะครับอ่าเราไปดูกันเลย หลักการจัดการนะครับ ข้อแรกนะครับ การวางแผนนะครับ เป็นการกำหนดเป้าหมายนะครับ ระยะเวลาในการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ ข้อที่สองนะครับ จัดรูปแบบงานนะครับ เป็นการมอบหมายหน้าที่ให้ตรงกับความสามารถนะครับ ข้อที่สามนะครับ การโน้มน้าวจูงใจเพื่อนร่วมงานนะครับ เอ่อ เป็นการเร้าให้เพื่อนร่วมงานนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในการทำงานและพัฒนางานนั่นเองนะครับ และข้อที่สี่นะครับ ควบคุมติดตามผลนะครับ การปฏิบัติงานและประเมินผลนั่นเองนะครับ ก็คือการประเมินผลนะครับ เพื่อให้รู้ข้อบกพร่องของงานนะครับ และนำมาปรับปรุงนะครับ ว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของเราหรือไม่นะครับ ครับ แนวทางการเสริมสร้างทักษะการจัดการนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ จัดการความรู้นะครับ ก็คือการสืบเสาะแสวงหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ YouTube นะครับ หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ แล้วเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ แล้วนำมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนางานให้สำเร็จลุล่วงนั่นเองนะครับ ข้อที่สองบริหารเวลานะครับ ก็คือการจัดแจงเวลานะครับ แบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับ แบ่งเวลาให้เหมาะสมกับงานนะครับ เพื่อให้งานเนี่ยเสร็จอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และคุ้มกับเวลาที่เราเสียไปนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ หวังว่านักเรียนนะครับ จะกลับไปทบทวนเนื้อหานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่กับมาสเตอร์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ